สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ Gift to Kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Hot Wheels Premium Porsche เก้าห้าเก้า นะครับ อ่า อันนี้จะอยู่ในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ เป็น Porsche Rally คันนี้เลยนะครับ นี่ อ่า แพ็ค Premium ก็จะมีเจ้ารถ Porsche คันนี้ที่แพ็คสวยงามแบบนี้นะครับ อ่า มาดู detail ที่ด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะบอกว่าในคอลเลกชันนี้มีรถอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่ อ่า เดี๋ยวเรามาดู detail ของรถข้างในกันดีกว่าครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น Porsche เก้าห้าเก้า นะครับ อ่า เป็น Porsche สไตล์แรลลี่คันนี้เลยนะฮะ นี่ อ่า สีหลักของรถก็จะเป็นสีขาว สีขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีเส้นกราฟิกสีส้มแล้วก็สีเหลืองตัดรอบคันแบบนี้เลยนะครับ อืม อ่า มาดู detail ที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ อ่า ด้านล่างคันนี้จะเป็นพื้นเหล็กนะครับ ทำเป็นสีดำด้านมาให้นะครับ อ่า มี detail ต่างๆบอกตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มี detail ของช่วงล่างอะไรมาให้มากมายนะครับ อ่า มาดูที่ด้านหน้านะครับ อ่า ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Porsche ที่ฝากระโปรงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Porsche ตรงฝากระโปรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสไตล์รถแรลลี่นะครับ อ่า ไฟหน้า ไฟหน้าเป็นพลาสติกนะครับ ทำเป็นสี ทำเป็นสีดำนะครับ เหมือนไฟลมดำมาให้นะครับ นี่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้นะครับ อ่า ที่ด้านข้างก็จะเป็น Porsche Bilstein นะครับ อ่า เบอร์ หนึ่งแปดหก นะครับ นี่ อ่า ที่ด้านท้ายก็จะมีโลโก้ของ Bilstein มานะครับ อ่า ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่า มี detail ทำสีไฟท้ายมาให้แบบนี้นะครับผม นี่ อ่าและที่หลังคาก็จะมีเบอร์ หนึ่งแปดหกมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวดักอากาศนะครับ บนหลังคานะครับ มีมีสองอันเป็นติ่งๆขึ้นมา นี่แล้วก็คันนี้มีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ เป็นกระจกมองข้างเล็กๆ นี่ ทำเป็นสีเทาแล้วก็ ที่ กระจกด้านข้างก็จะมีช่อง มีช่องเจาะระบายนะครับ สามารถ เหมือนที่สำหรับนักแข่งเปิดไว้สำหรับระบายอากาศ คันนี้จะเป็นกระจกใสด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นทำเป็นสีเทาทึบๆเลยแบบนี้ไม่ไม่ใสมองไม่เห็นด้านในนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเห็น detail ของพวงมาลัยอยู่นะครับ เห็น detail ของพวงมาลัยเห็น detail ของเบาะ มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ นี่คันนี้จะเป็น เป็นล้อยางนะครับ อ่าเป็นล้อยางเป็นแม็กสีขาวก้านถี่มานะครับ คันนี้แม็กจะดูเป็นแบบ ใหญ่ๆหนาๆหน่อยเป็นแบบแรลลี่ อ่า นี่ ลื่นไหลดีนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า Porsche เก้าห้าเก้า ของปี หนึ่งเก้าแปดหก คันนี้นะครับ เป็นสไตล์แรลลี่นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิว จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ